ความล้มเหลวจะไม่สามารถล้มคุณลงได้ตลอดกาล ตราบใดที่คุณยังมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ หากเราทำงานด้วยความสามัคคี แม้ภูเขาลูกใหญ่ก็สามารถผลักให้เคลื่อนไปได้ ความล้มเหลวเป็นมารดาแห่งความสำเร็จ หมายถึงอย่ากลัวความล้มเหลว เพราะทุกความล้มเหลว มาพร้อมบทเรียนสู่ความสำเร็จ ตราบใดที่คุณพยายามอย่างหนัก คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง น้ำหยดบนหิน หินมันยังกร่อน เชือกก็สามารถเลื่อยต้นไม้ได้ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความสำเร็จ ตราบใดที่เราฝันได้ เราก็สามารถทำให้เป็นจริงได้ มีแต่แมลงวันที่หนาวตาย ไม่มีผึ้งตายเพราะความเหน็ดเหนื่อย ความภาคเพียรคือหนทางสู่ความสำเร็จ ขอเพียงให้เราขยัน โชคชะตาย่อมรับใช้เรา คำว่าเป็นไปไม่ได้ มีอยู่ในพจนานุกรมของคนโง่เท่านั้น เราสามารถสูญเสียทุกสิ่งที่เรามีได้ แต่เราไม่สามารถสูญเสียความเป็นมนุษย์ของเราได้ ชีวิตเราอยู่ที่การแสวงหา เปลี่ยนวิธีคิดของคุณ โลกของคุณก็จะเปลี่ยน อย่ารอคอยโอกาส แต่จงสร้างโอกาส อย่าถามว่าเคล็ดลับแห่งความสำเร็จอยู่แห่งใด แต่จงทำในสิ่งที่คุณควรทำให้สุดความสามารถ เพื่อไม่ต้องเสียใจในภายหลัง เราก็ควรจะฉกฉวยทุกโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างสุดความสามารถ คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ได้รับมาเท่าใด คุณค่าของชีวิตอยู่ที่ให้ไปเท่าใด ผู้มีความมุ่งมั่นจะมีแผนนับร้อยนับพัน ผู้ขาดความมุ่งมั่นกลับรู้สึกถึงความลำบากนับร้อยนับพัน คนที่ปรบมือให้ผู้อื่น ก็เป็นการให้กำลังใจกับชีวิตของตนเอง ฉันประสบความสำเร็จ เพราะปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จโดยไม่ลังเล ถ้าขาดความกระตือรือร้น ย่อมไม่มีความก้าวหน้าในโลกใบนี้ ความสำเร็จที่เร็วเกินไป มักจะง่ายที่จะทำลายคนคนหนึ่ง บนโลกใบนี้ไม่มีสถานการณ์ที่สิ้นหวัง มีเพียงเฉพาะคนที่สิ้นหวังต่อสถานการณ์ คุณคิดอะไร คุณก็ดึงดูดสิ่งนั้น ทุกความคิดคือการอธิษฐานขอ ต่อสู้ ค้นหา ค้นพบ และไม่ยอมแพ้ ผู้กล้าอาจล้มได้ แต่จะไม่ยอมแพ้ สายน้ำที่ละเอียดอ่อนไหลนานวันเข้า แม้หินผาก็ทะลุผ่านได้ ทักษะความชำนาญมาจากการฝึกฝน ความอดทนเป็นประตูสู่ความสุข ความเพียรโดยไม่ย่อท้อ เป็นถนนสายเดียวที่จะประสบความสำเร็จ เหนื่อยครั้งเดียว สบายไปทั้งชาติ ทะเลไม่กลัวแม้น้ำฝนมากเพียงใด ผู้กล้าไม่กลัวแม้ความยากลำบากมากเพียงใด เทพเจ้าแห่งโชคลาภย่อมรักผู้กล้าหาญ ขอเพียงเราก้าวไปข้างหน้า ใยต้องกลัวคนอื่นดูแคลน ความสำเร็จไม่ใช่อนาคตถึงจะมี แต่เริ่มจากวินาทีที่ตัดสินใจทำ และยืนหยัดสั่งสมจนกระทั่งได้มา ความล้มเหลวมีเพียงชนิดเดียว คือการเลิกล้มกลางคัน เรื่องดีนั้นมักเต็มไปด้วยอุปสรรค โลกใบนี้จะหลีกทางให้เฉพาะคนที่มีเป้าหมายและมองการไกลเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลาย ล้วนมีการเริ่มต้น กล้าที่จะเริ่มต้น จึงจะค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ ก่อนจะสร้างสิ่งของ ต้องสร้างคนก่อน ก้าวย่างของชีวิตไม่ใช่อยู่ที่ก้าวย่างได้รวดเร็ว แต่อยู่ที่ก้าวได้อย่างมั่นคง